เรามักจะรู้สึกว่าร่างกายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ดรโจดิสเพนซาคือคนที่เปลี่ยนความเชื่อนี้ เขาทำให้เราเข้าใจว่าร่างกายของเรานั้น เราสามารถควบคุมได้ ถามว่าเราจะควบคุมร่างกายยังไงให้ได้ผลสูงสุด คำตอบคือเราต้องไม่เครียด เพราะความเครียดนี่แหละที่เป็นตัวขัดขวางการควบคุมร่างกายของเรา ความเครียดแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ ประเภทแรกคือ ความเครียดทางร่างกาย เช่น เวลาเราเจ็บป่วย ร่างกายจะเกิดความเครียดโดยอัตโนมัติ ประเภทที่ 2 คือ ความเครียดทางเคมี ซึ่งเกิดจากสารเคมีในร่างกายไม่สมดุล อาจมาจากอาหาร การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือสารพิษที่สะสมในร่างกาย และประเภทที่ 3 คือ ความเครียดทางอารมณ์ ซึ่งเป็นความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพมากที่สุด เพราะถ้าสะสมนานๆเข้า วันหนึ่งร่างกายก็จะแสดงอาการเจ็บป่วยออกมา ลองนึกภาพตอนเช้า คุณตื่นมา เตรียมตัวไปทำงาน ขับรถออกจากบ้าน แล้วมีคนปาดหน้าทันที คุณรู้สึกโกรธ อารมณ์เชิงลบพุ่งปรี๊ด แค่เหตุการณ์แป๊บเดียวก็ส่งผลต่อยีนและระบบร่างกายแล้ว พอไปถึงที่ทำงาน คุณต้องปริ้นงานด่วน แต่เครื่องปริ้นเสีย คุณรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมต้องเกิดตอนนี้ นี่คืออารมณ์เชิงลบอีกแล้ว พอส่งงานเสร็จ หัวหน้าไม่พอใจในผลงาน คุณกลับมาด้วยอารมณ์ขุ่นมัว พอถึงบ้าน ลูกไม่ทำการบ้าน คุณก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีความรับผิดชอบสักอย่าง นี่คืออารมณ์เชิงลบที่เกิดขึ้นตลอดวัน จะเห็นได้ว่า อารมณ์เชิงลบและความเครียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ส่งผลต่อร่างกายมากกว่าที่เราคิด ทางออกคือ เราต้องฝึกควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในภาวะที่ดี คิดบวก มองโลกในแง่ดี แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ เราก็ควบคุมร่างกายได้ และนั่นคือกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดี ร่างกายของมนุษย์เป็นระบบที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นระบบประสาท ระบบฮอร์โมน ระบบภูมิคุ้มกัน หรือแม้แต่ระบบย่อยอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกควบคุมโดยสมองและอารมณ์ของเราเป็นหลัก ความเชื่อเดิมๆมักทำให้เราคิดว่า ร่างกายเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น เราป่วยโดยไม่รู้ตัว เราเหนื่อยโดยไม่อยากเหนื่อย หรือเราเครียดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ความจริงแล้ว ร่างกายตอบสนองต่อความคิดและอารมณ์ของเรามากกว่าที่เราคิด ดรโจ ดิสเพนซาเป็นหนึ่งในผู้ที่เปลี่ยนแนวคิดนี้ เขาชี้ให้เห็นว่า เราสามารถควบคุมร่างกายได้ผ่านการควบคุมอารมณ์และความคิด เพราะสมองของมนุษย์มีระบบที่เรียกว่าสมองส่วนความคิด Neocortex ซึ่งสามารถปรับสมดุลของสมองส่วนอารมณ์ Limbic System ได้ หากเราฝึกฝนอย่างถูกวิธี ความเครียดคือศัตรูตัวร้ายของการควบคุมร่างกาย เพราะเมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งส่งผลให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานผิดปกติ เช่น ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ระบบย่อยอาหารมีปัญหา หรือแม้แต่ระบบความจำบกพร่อง ความเครียดที่สะสมเป็นเวลานานจะทำให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และนำไปสู่โรคเรื้อรังต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือแม้แต่มะเร็ง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือ การเกิดอารมณ์เชิงลบในชีวิตประจำวัน เช่น เวลาใครตัดหน้าขณะขับรถ เราอาจโกรธเพียงชั่วครู่ แต่อารมณ์โกรธนั้นส่งผลให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดสูงขึ้น และกล้ามเนื้อเกร็งตัว โดยที่เราไม่รู้ตัว พอไปถึงที่ทำงาน หากเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เช่น เครื่องปริ้นเสีย หรือหัวหน้าดุ อารมณ์เชิงลบจะยิ่งทวีคูณ และร่างกายจะเข้าสู่ภาวะ สู้หรือหนี Fight or Flight Response ซึ่งเป็นนกลไกธรรมชาติของมนุษย์แต่เดิมไว้ใช้เผชิญภัยคุกคาม แต่ในยุคปัจจุบันเราเผชิญกับความเครียดแบบเรื้อรังทำให้ร่างกายไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ทางออกคือ การฝึกควบคุมอารมณ์ด้วยการคิดบวก และการมีสติ mindfulness เช่น เวลาเจอปัญหาที่ทำให้เครียด ให้หายใจลึกๆ นับ 1-10 เพื่อให้สมองส่วนความคิดได้ทำงานก่อนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ นอกจากนี้ การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ และการพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ช่วยลดระดับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว ร่างกายไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราต้องเข้าใจกลไกของมัน และฝึกฝนที่จะจัดการกับอารมณ์และความคิด เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่จิตใจที่แข็งแรงนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ